สวัสดีครับผมสถาพรไกรถวินครับอยู่หมู่บ้านเสนาวิลล่า4เขตคลองสามวา ถ้าหากผมได้เป็นผู้ว่ากทมผมจะขอแก้ไขปัญหาแรกคือปัญหาเรื่องพื้นที่เขตคลองสามวาซึ่งเดิมทีเป็นพื้นที่ชนบทและทำอาชีพทำนาเป็นส่วนใหญ่ณวันนี้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่หมู่บ้านจัดสรรแล้วนั้นวันนี้เนี่ยในพื้นที่เขตคลองสามวาจะมีประชากรเพิ่มขึ้นถึง 200,000 กว่าชุมชนก็จะมีความแออัดได้มากขึ้นฉะนั้นชุมชนที่ถูกจัดตั้งโดยสำนักงานเขตเนี่ยจะได้รับงบประมาณที่สนับสนุนประจำเดือนให้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับชุมชนที่ไม่ได้ถูกจัดตั้งโดยสำนักงานเขตเช่นหมู่บ้านทาวน์เฮาส์ก็จะไม่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานเขตจะต้องดูแลตนเองถ้าการแก้ปัญหาเรื่องของตรงนี้เนี่ยสำนักงานเขตควรจะจัดสรรงบประมาณมาสนับสนุนในหมู่บ้านนี้ด้วยและชุมชนด้วยให้ทั่วถึงเช่นเดียวกันส่วนเรื่องที่2จากการเพิ่มของจำนวนประชากรในเขตคลองสามวาเนี่ยถนนหนทางเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มขึ้นฉะนั้นตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและได้รับผลกระทบคือจำนวนรถเนี่ยมันเยอะขึ้นแต่ถนนไม่ได้เพิ่มขึ้นฉะนั้นในวิธีแก้นะครับก็ควรจะหาเส้นทางเพิ่มขึ้นเพื่อให้รถนั้นได้สัญจรได้สะดวกขึ้นส่วนเรื่องที่3เนื่องจากว่าในเขตคลองสามวาเนี่ยมีลานกีฬาเยอะมากแต่ยังขาดโอกาสการสนับสนุนจากภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นลานกีฬาต้านภัยยาเสพติดเนี่ยไม่ได้รับงบมาแล้วก็หายไปฉะนั้นการจัดกิจกรรมเรื่องของลานกีฬาเนี่ยเขตกับกรุงเทพมหานครทุกไตรมาสควรจะวางแผนร่วมกันว่าภายใน3เดือนจะมีกิจกรรมกีฬาฟุตบอลนะหรือฟุตซอลนะเดือนต่อมาเป็นตะกร้อนะเป็นวอลเลย์บอลนะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้ห่างไกลยาเสพติดนี่คือ3เรื่องที่มองว่าถ้าหากเป็นผู้ว่ากทมแล้วต้องแก้ในเรื่องนี้ก่อน ท่านจักรทิพย์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็น ตำรวจน้ำดีนะครับแล้วก็เป็นตำรวจที่มีความตั้งใจทำงานเรียกว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยพบเห็นโดยการกระทำขึ้นชื่อว่าท่านจักรทิพย์ถ้าท่านจะลงผู้ว่าหรือจะลงนักการเมืองเนี่ยชาวบ้านก็จะตอบรับได้มากกว่าฉะนั้นโดยภาพนี้คือมองในฐานะท่านเป็นตำรวจเก่าแล้วก็มองในฐานะของท่านทำงานจริงจากครั้งก่อนนู้นก็จะมีเคสที่เกิดขึ้นที่โคราชจะฝังใจแล้วว่าท่านจักรทิพย์เป็นคนอย่างไรแล้วไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆเนี่ยท่านจักรทิพย์จะดูมีน้ำหนักมากกว่าในสายตาผมนะครับแล้วก็จากที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ยว่าเอ้ยถ้าเกิดท่านจักรทิพย์ลงโอเคไหมก็ดีกว่าเพราะเป็นคนที่ทำงานในเชิงบริหารและใกล้ชิดกับชุมชน ถ้าหากท่านได้เป็นผู้ว่ากทมครับผมขอเรื่องที่1ครับเรื่องของพื้นที่ชุมชนควรจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และต่อไปอย่าทำแบบเป็นโครงเป็นโครงเป็นโครงมันจะขาดความต่อเนื่องครับเรื่องที่2ครับฝากท่านจักรทิพย์ว่าวงการกีฬาของบ้านเราเนี่ยนะครับผมก็อยากเห็นว่ามันจะไปต่อได้ช่วงนี้ฟุตบอลยูโรเนี่ยนะครับจะพบเห็นว่าหลายประเทศเนี่ยเอาฟุตบอลเป็นตัวตั้งเพื่อสร้างประเทศผมอยากให้ท่านจักรทิพย์สร้างอย่างนี้ครับว่าในวงการกีฬาฟุตบอลบ้านเราเนี่ยเราไม่ต้องใหญ่ครับแต่เพียงแค่ขอว่าในกทมนี้ขอให้รู้ว่าทีมนี้เป็นของทีมท่านจักรทิพย์ครับขอบคุณครับ